สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับดำหำหวานคือเก่าครับมื้อนี้ทางช่องอีสานเจแปนนะครับผม เสี่ยดำหำหวาน มื้อนี้สิมาซ่อมรถจักรยานให้น้องให้นุ่งครับ เป็นคุแนวเด้อครับผม โบโซ่นี่ เสี่ยดำหำหวานนี่เป็นคุแนวครับผม เป็นพ่อครัวก็เป็น เป็นยูทูบเบอร์ก็เป็น เป็นช่างก็เป็นนะครับนี่ช่างซะ <laughs> เป็นเบิดซุแนวครับบ่เป็นอย่างเดียวครับ <laughs> บ่เป็นได้สีแตกคือเพิ่นว่า
เป็นตาเด้ เป็นตัวอย่างบ่เป็นตา
โอ้นี่ครับผม นี่เจ้าของรถ
สวัสดีครับ
ครับผมบักหยอง <laughs> ช่างแขกช่างแขก มึงรถเล่าดูพุ่นมันสิเป็นจั่งใดไปเฮ็ดจั่งใดมึงดูพุ่นน่ะเที่ยที่สามรถใหม่ๆมึงยางรั่วบ่นะมึงดูพุ่น โอ้ยหูลึงบัดนี้ก็บ่อยู่แล้ว เอาเดี๋ยวเป็น มึงดูเจอกับช่างดำมึงดูมื้อนี้มา ข้างหลัง ไปแจกเอามาบ่ถูกโอ้ย สิ มันแปลกว่าไปแจกเบอร์สิบห้ามันเป็นไปได้จั่งใดวะสิแม่นครีมเหรอพี่น้องเอ้ย ไปแจเลื่อนก็บ่มี ผมเนี่ย โรงเรียน เบิดควายเป็นคอกพุ่นเนาะ ไปควายส่งควายเรียน
โรงเรียนบ่เรียน
เด้ บอกแล้วว่าเปลี่ยนเบิดกูแนวว่าเป็นแนวเดียวว่าเป็นอ๋อหำแปดอีกแล้วครับพี่น้องหำแปด ผู้แนวพี่น้องเอ้ยไหนก็ได้ แนวรถนี่
ใส่ละสูบบัดเนี่ย
อย่าคิดว่าผมสิได้อยู่สำบายหรือว่าหรูหราคือจั่งคิดเด้อครับ ทุกคนก็ดิ้นรนคือกันครับ เขาเจ้าบอกว่ามาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเป็นขี้ข้าเป็นลูกจ้างเขานี่ มันสิมีอยู่มื้อหนึ่งที่ เรานี่มีความสุขที่สุดคือ มื้อเงินออก มื้อเงินออก
มื้อเงินออก
ครับเขาเจ้าว่า มื้อเงินออกนี่สิเป็นมื้อที่มีความสุขที่สุดว่าซั้น แล้วผมว่าบ่แม่นครับ แล้วผมมื้อเงินออกนี่เป็นมื้อที่ผมทุกข์ที่สุดครับ ผมบอกเลยว่าป๊าดเงินออกมา เปิดสลิปออกมา โอ้ย มันสิพอบ่ไหนสิค่านั้นค่านี้ค่านั้นค่านี้ มื้อที่เงินบ่ออกเราก็บ่ทันได้คิดตรงนั้นครับ พอเงินออกมาแล้ว แน่นอนเลยครับว่า <laughs> ผมนี่ทุกข์ทุกข์คัก แต่ว่าก็ก็ต้องยอมล่ะครับก็ยังดีครับเขายังมีงานให้เฮ็ดอยู่ ขนาดช่วงวิกฤตโควิดอิหยังจั่งซี้ก็ยังพอได้เฮ็ดงานเฮ็ดการนั่นอยู่ครับก็บ่ได้ถือว่าขี้ร้ายดอกครับ อยู่ไปแล้วครับอดทนแหล้วครับ แค่เราอย่าไปดูถูกอาชีพที่เจ้าของเฮ็ด โอ้มาแนวใดน้ออ้ายดำมื้อนี้น้อ เหมือนมาเว้าชีวิตเลย
Two hours later.
ครับพี่น้องมันถอดออกได้แล้ว มางัดกัน มึงเว้าเรื่องชีวิตซะยาวเลย ชีวิตทิดดำ อืมใส่ทิดดำ ไปของห่าง
ยางฮ้องบ่ล่ะ
ของห่างฮะ
ยางฮ้องบ่
อืม มันไล่อยู่กันนะ ตรงนี้หลังจากที่เรายางในใส่ข้างในเรียบร้อยบ่ให้มันทับแล้วครับ ตรงนี้ครับตรงจุกนี่บีบจุกนี่เข้าก่อนครับแล้วก็เริ่มไล่จาก จุกนี้ไปครับ ค่อยไล่ไปจากข้างนี้เลยครับ ไล่ไปเรื่อย ค่อยบีบเข้าครับ ยางมันมันบ่ได้แข็งขนาดนั้นดอกนี่มือเราบ่คว้างข้างนี้ไว้เราค่อยบีบนี่เข้านั่นเข้าแล้วครับ บ่จำเป็นถ้าเราใช้เหล็กงัดนี่ตอนเอาเข้านี่ความเสี่ยงที่เราสิไปงัดยางในนี่มันมีหลายครับยางพวกนี้มันอ่อน เสร็จแล้วพอมันเข้าเราก็มาเช็ก เช็กว่ามันไอ้ขอบยางนอกมันทับยางในบ่ บ่ทับครับเป๊ะแน่นอน เสร็จแล้วก็ สูบมันก่อนก็ได้ครับ สูบแล้วค่อยเอาใส่ก็ได้ เอาพี่น้องเอ้ย
<laughs> ออกกำลังกายออกกำลังกาย อ่ะลงมา
แอวลั่นปัดแอวลั่นปัดแอวลั่นปัด แอวลั่นปัดแอวลั่นปัดแอวลั่นปัด
โอ้ยยางเลยแตกดอก นั่น
สูบบ่ดีปานใดพี่น้องสูบฮ้าง ขึ้นบ่ล่ะ โอ้ขึ้นอยู่ดอกขึ้นขอบบ่ดอก ครับเอามาเช็คเบิ่งว่ามันขึ้นขอบบ่ครับคำว่าขึ้นขอบนี่คือ ครับหม้องขอบยางนี่มันสิขึ้นกับแก้มแก้มยางหม้องนี้มันสิขึ้นกับขอบล้อตรงขอบนี้พอดีบ่ มีอ้าอยู่นิดนึงบ่มีหยังส่ำนี้สบาย ถ้ามันบ่ขึ้นนี่มันบ่ส่ำกันนี่ ถ้าเข้าไปมันสิ มันสิตึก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 นะครับมันสิบ่ บ่ smooth
ปีนขอบปีนขอบ
ได้โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยไปสูบเพิ่มน้ำใส่น่ะ
Two thousand years later.
เอาวันนี้แล้วแล้วพี่น้องเก็บมือกระดาษกันครับ โอเคครับ เก็บกัน
เบิ่งช่างอีเทียดให้เบิ่งนะครับบัดนี้ โอ้ <laughs>
ได้ต่ำรถเขา ทดสอบเบรก ต้องเบรกหนาทีนี้
เบรกหน้าตัว
อ่ะวันนี้พี่น้องเรียบแล้วครับ มีว่าอะไรอยู่ดอกที่ ครับลากันไปเท่านี้ก่อนครับพี่น้องโอ้ สวัสดีครับ